ก็อายุก็คุยได้เบิดขอแค่คุยกันรู้เรื่องจั่งซี้แหมอือ
อ
สืเปกก็น้องบ่รู้ว่าน้องมักคนแบบใดแบบขอแค่แบบคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันจั่งซี้
ม เอ้า โอ้บ่ต้องเอาสเปคลายเนาะ
โดย
เดี๋ยวเอากันเอง
แม่น
อืม
อย่าเว้าฉันเดี๋ยวล่ะ
แบบอายุได้คุณแม่ให้ยายยาย
เอานะ
เฮ้ย
แม่เลาบ่อยู่
ไปขโมยแม่ได้ไง
นี่หมากพอดีแซ่บมื้อนี้กับมื้อวานมันลมๆเด้อยู่พี้
อืม อืม
ทุ่งนาเนาะ
อึ๊บได้บ่ย่อได้บ่
โอ้
ใช้มาเอื้อจับซอยโดยกับสำบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็สิแปลกหูแปลกตาแน่เนาะก็อยู่ในอ่าทงไฮ่ทงนาและก็อยู่ในตะพังห้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็สาวไลมาแปลกหูแปลกตาในมื้อนี้เนาะก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาหาสาวโสดคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทั้งสาวไลก็ยังบ่เคยมาหาน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะก็มาเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยหากแต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจังไดทั้งสาวไลก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดอกเนาะเพราะว่ายังบ่เคยมาหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นก็เป็นสาวโสดว่าเปิดใจอยากอ่ามีความฮักครั้งใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าที่ผ่านมาน้องเพิ่นก็เคยมีความฮักแต่ก็อ่าได้เลิกยากันไปแล้วว่าซั่นเนาะโดยน้องเพิ่นก็อยากเปิดใจหาความฮักครั้งใหม่อีกเทื่อนึงว่าซั่นเนาะโดยอาจังใดก็เพื่อบ่อยากชักช้าเสียเวลาเนาะเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าทักทายกับสาวโสดคนนี้ก่อนเนาะว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นว่าแนวใดแน่พี่น้องเอ้ยโดยโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหาสาวโสดเพิ่นเนาะก็ได้นั่งอยู่กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อแม่พี่น้องจบงามส่ำใดเนาะ
เออ
โดย
สบายดีสบายดีเด้อ
สำบายดี
โดย
ผู้เจ้าผู้งามสมคำดำดื้อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ <laughs> เขินเด้เนาะญ้องกันเด้อนี่
เออ อ๋อก็ย่องแน่น้องแนวผู้เจ้าผู้งามอีดีเนาะอืมมาหาสาวโสดครั้งแรกยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
อืมแม่น
อ่ามาหาเพิ่นฮอดไฮ่ฮอดนา
<laughs>
<laughs> สาวโสดอยู่ไสก็คือบุกไปหาถึงที่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืมอ่ามาครั้งแรกก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเนาะขออนุญาตถามชื่อเรื่องละชื่อว่าได้ไร
โดย ชื่อว่าน้ำฝนชื่อเล่นชื่อหลิน
อ๋อชื่อจริงเจ้าน่ะน้องน้ำฝน
แม่น
ชื่อดินน่ะน้องดิง
หลิน
อืมดิน
แม่น
โอ้คือเอาหลายชื่อแท้น้องละ
เอ้าแบบหมู่มักเอิ้นหลินจั่งซี้แหมแบบคนรู้จักแบบบ่สนิทหั้นนะก็สิเอิ้นว่าหลิน
อ๋อ ก็เลยแบบว่าเอิ้นไปเลยอื
แม่น
มอืมหากแต่ว่าคนในบ้านเฮานี่ส่วนหลายสิฮ้องน้องน้ำฝนแม่นบ่
แม่น
อืมอืมอืมอยู่กันจักคนพี่นะอันอยู่ในนานี่
ก็รวมทั้งเบิดตอนนี้ก็เจ็ดคนเดะ
เจ็ดคน
แม่น
โอ้พี่น้องเดียวกันเบิดบ่
เอื้อยแท้ๆ
ไม่แท้ได้บ่อืมเพิ่นสร้างครอบสร้างครัวแล้ว
เออ แม่น แม่น
โอ
สร้างครอบสร้างครัวมีเรือนชานเจ้าของเรียบร้อยแล้ว
้ โดยหากแต่เวลามาให้แม่นาก็ถือว่ามาปลูกหมักแตงหมักหมูเนาะ
แม่น มาอยู่นี่แหละตอนเนี้ยนอนนี่
อื ม
เฝ้าสวนอยู่นี่
อันสวนอันที่เอื้อยยิงบ่เมื่อกี้นี่สวนไผสารนี่นะ
ก็สวนนำครอบครัวนี่แหละ ช่วยกันเฮ็ดเดะ
โอ้ปลูกปลูกหยังแน่นี่นะ
มีหมักแตง หมักถั่ว
อื
ผัก แล้วก็
ม
ทางเอื้อยน้องก็ปลูกสาลี หมากโมหั้นนะ
โอ้เขาว่ามันได้หลายก็แบบเก็บขายนำจังซี่บ่
แม่นกินนำขายนำ
อ๋อ <laughs> แบบอ่าปลูกแบบธรรมชาติเนาะ
แม่น
บ่ต้องแบบฉีดหืดฉีดยาแบบใส่ปุ๋ยใส่แบบขี้ไก่อิหยังธรรมดาเนาะ
ใส่ขี้งัวขี้ไก่ไปซี้
อืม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 โดยแบบคือทั้งเอื้อยน้องเจ้าแต่งการแต่งงานบ่ได้คือทั้งเจ้านี่โสดหรือว่าแบบเป็นแบบใด
ก็เคยหมั้นหมายมาก่อน
อ๋อเคยหมั้นหมายกับอ่าทางผู้บ่าวมาก่อน
เออ แม่น แม่น
โอ้แล้วเป็นจั่งใดซะน้องหล่ะคือแบบเลิกหย่ารากัน
ก็บ่เข้าใจกันเนาะ
อืม
แบบเราคุยกันก็อยู่นำกันไปก็อึดอัดจั่งซี้ ก็เลย
อืมอืม
ตกลงกันว่า เออ ต่างคนต่างไปซะจั่งซี้
โอ้แล้วแล้วเฮาหมั้นกันนี่เฮาได้อยู่นำกันบ่หรือว่าใดๆอยู่นำกันได้จักปีน้องล่ะ
ก็ ถ้าอยู่นำกันก็เกือบสามปี แต่บ่อยู่นำกันแบบโดนโดนเดะ อยู่เดือนสองเดือนน้องก็กลับมาทางบ้านเฮ็ดเวียกทางบ้านแหน่
อืม อ๋อแบบโดนๆหากันทีหนึ่ง
แม่น
หากแต่ว่าช่วงว่าเฮาคบหาดูใจกันนี่ก็ถือว่าสามปี
แม่น
อ๋ออันที่เลิกหย่ากันนี่เพราะว่าความบ่เข้าใจกันเนาะ
แม่น
แบบแบบบ่เข้าใจแบบว่าเฮาเบิดมักกันเลยบ่หรือว่าจั่งใดเบิดความรักความรักต่อกันบ่
อาจจะแบบนั้นก็ได้เดะ
อื
น้องก็บ่รู้ว่า เออ ทางฝั่งชายยังรักน้องบ่หรือว่าบ่ได้รัก
ม อืมอืมอืมก็อันนี้ก็คือว่าเราได้เลิกหย่ากันเนี่ยเราก็สิถามแบบคร่าวๆเนาะก็สิบ่ถามเรื่องความลึกความในปานใดเนาะล่ะเนาะ
<laughs> โดย <laughs>
<laughs> โดยแบบนี้ก็คืออ่าน้องน้ำฝนนี่คืออยากกลับมาเปิดใจใหม่แบบอยากหาคนดูแลใหม่บ่บัดนี้
แม่น อยากได้คนแบบ
อ๋อ
คอยคุย มีเรื่องหยังก็ปรึกษากันจั่งซี้แหม โอ้ลมกันได้จั่งซี้
อื มอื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 มเพราะว่าเราก็แบบเคยแบบว่าเราก็เคยมีคนที่ว่าเราเคยปรึกษามาก่อนแล้วเนาะ
แม่น
ถ้าเราบ่มีก็มันแบบขาดอิหยังไปสักอย่างแน่แม่นบ่
แม่น <chuckles>
เออคำว่าแม่แบบว่าแนวเดือดร้อนใจหยังเราสิไปพึ่งพาไผแม่นบ่
แม่น จั่งซั้นแหละ
ก็เลยอยากหาคนมาเป็นอ่าคนคุยหรือว่าคนผู้ปรึกษาหารือได้เนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็นั่งอยู่อ่าตะพังห้วยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าเวลาน้องน้ำฝนเขินนี่บ่ฮู้ว่าสิกิ้งตกคลองนี่หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง
<laughs> โอ้ย้านอยู่
<laughs> อ๋อ
เอื้อยญ้องหลายก็เขินกลิ้งตกนี่ล่ะเนาะ
เนาะยันเขินตกอ่าตะพังนี่ก็บ่แห้งแน่เนาะตายข้อย
โดย <chuckles>
โดยโดย อืมวันนี้เปิดใจมานี่โดนแล้วบ่นะ
สามสี่มื้อนี่บ่โดน
สามสี่มื้อแล้วเนาะอืม
แม่น
แล้วค่ะเปิดมานี่มีคนคุยอยู่บ่หรือว่าใด
ก็มีบางคนทักมาเนาะ
อื
แต่ก็บ่หลาย
ม อืมอืมอืมหากแต่ก็พออ่ามีแน่เนาะ
แม่น แต่ก็ขอโอ้ลมไปก่อนคือว่านั่นล่ะ
อ่าคนที่ทักมานี่เป็นคนทางใดน้องล่ะ
ฝั่งไทย
ทางไทย
โดย แล้วก็บางคนก็อยู่ไทยแต่ไปเฮ็ดต่างประเทศเฮ็ดงานต่างประเทศแม่น
งานต่างประเทศ โอ้อันที่ก็ถือว่าได้คุยกับหนุ่มไกลที่สุดได้นี่บ่
<laughs> ก็ไกลแล้วนี่ <chuckles>
ที่ว่าทักมาหาว่าเพิ่นอยู่ถึงขั้นอยู่ต่างประเทศเนาะ
โดย
อืมที่ผ่านมาถือว่ายังบ่เคยมีบ่
แม่น
อืมเดี๋ยวมาเปิดใจก็เลยมีคนรู้จักก็เลยมีคนทักเข้ามา
แม่น
โอ้ลมว่าคุยกันเบิ่งเนาะ
แม่น
หรือว่าเป็นช่วงศึกษาดูใจนั่นแหละแม่นบ่
ก็คุยเบิ่งก็ยังบ่ถึงขั้นว่า
<laughs>
เออ จะคุยกับผู้นี้แบบเลยนะจั่งซี้นะเออ
อ๋อแบบว่าแล้วก็เป็นอยากเป็นตัวเลือกเนาะแบบเราก็อยากเลือกไปก่อนใช่บ่
แม่น แบบคือสมมุติ
อืม
ถ้า อ้าว คือผู้บ่าวทักหาเอื้อยซะ คนหนึ่งหรือสองคน
อืม โดย
คุยกันมื้อสองมื้อ เอื้อยมักเลยบ่ล่ะ
เอาก็มันต้องเบิ่งใจกันไปก่อนนะนะ
นั่นแหละ <chuckles> เราก็ต้องคุยก่อน
<laughs> โดยต้องคุยก่อนต้องเบิ่งกันซะก่อนอ่านี่ก็บ่แม่นว่าคุยแล้วเราสิมักเลยโลดก็บ่แม่นเนาะ
แม่น
มันก็ต้องให้แบบว่าโอกาสกัน
แม่น
ให้เราเลือกหรือว่าเพิ่นเลือกแม่นบ่
แม่น
อืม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 แม่พี่น้องเอ้ยแล้วคือบ่อนอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นไร่เป็นนาเจ้าเลยแม่นบ่
แม่น เรือนหลังหนึ่งซะ
อืม เป็นเรือนหลังหนึ่งเลย
โดย
อ้าวแล้วบัดนี้อ่าบ้านเจ้าอยู่ในบ้านผู้ไผนอนซะ
แต่กี้ก็บ่มีไผนอนเลย
บ่มีเลยบ่เดี๋ยวนี้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เมือนอน เพราะว่าเอื้อยเพิ่นมานอนนาแทนเด้
อ๋อโดยโดยแต่ว่าบ่อนปลูกหมักแตงหมักหมูบ่อนปลูกอิหยังนี่ถือว่าเป็นที่ของเจ้าเบิดเนาะ
แม่น
โอ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเตานำได้อพี่น้องพุ่นน่ะ
<chuckles>
ไผเป็นคนเฮ็ดเตาจั่งซะ
ก็คนในครอบครัวนั่นแหละช่วยกันเฮ็ดเลย
อืมอืมเฮ็ดขายบ่
ไว้จุไฟนึ่งข้าวนี่ล่ะเออ
เออ <laughs> โดยว่าเรื่องหนึ่งข้าวน้องกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
กินแต่เที่ยงพู้นแหละเอื้อย
อ๋อได้หยังกินน่ะ
ลาบซี้นเด้มื้อนี้เฮ้ย
ลาบซี้นอ๋อคือได้ของแซ่บแท้มาแต่ไส
โอ้ เอามาแต่งานดอง
โอ้งานแต่งเนาะโอ
แม่น
้อ่าว่าแล้วก็งานแต่งในบ้านนี่ก็มื้อนี้เป็นมื้อจบมื้องามคือว่าแหละเนาะออกมาสามค่ำให้พี่น้องเอ้ยก็สิมีงานแต่งงานหยังแบบผู้แสบผู้สาวก็สิไปแบบเออกินลาบซี้นบ่จังซี่เนาะไป
โดย อือแม่น
สังสรรค์กับหมู่เพื่อนบ่เนาะ
โดย
โดยว่าแล้วยายห่างมื้อนี้เอื้อยก็ได้นี่ของฝากของต้อนเด้อ
เอ้ย
มีน้ำโออิชิแล้วก็ขนมปังมาให้น้องน้ำฝนอ่าน้องล่ะ
เออ ขอบใจเด้อ โอ๊ยใจดีเด้
โด ย อ่าน่ะย่อง
มาฝากมาต้อนอีก
ย่องกินเป็นแท้นี่
เอ้า ก็เอื้อยใจดีเนาะ
อ่า <laughs>
เออ มาหาก็เอาแนวต้อนมาอีก
ว่าโอ้ก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจเนาะอ่า
แต่น้องบ่มีหยังให้เลยล่ะเอื้อย
โอ้ยน้องว่าน้ำสนิทก็ดีใจแหละเออ
เอ้ <chuckles>
โดยอ่าเนาะเพราะว่าเฮาก็แบบคุยกันเองเนาะแบบเองๆแบบง่ายๆเนาะ
โดย
โดยบ่ต้องแบบลีลาหยังเพื่อพี่น้องมีหยังก็เว้าคุยกันแบบกันเองเนาะ
โดย โดย
บ่ได้มีแนวสิ่งปิดบังเอ้ยตินี่มีอยู่บ่
ปิดบังอยู่เนี่ย หนูใส่เสื้อปิดบังเอื้อยเดะ
อ๋อ โอ้งามเด้อหยอดมุกอีกหยอดมุกอีกเลย
เฮ้ย แต่อย่างอื่นก็บ่มีแนวปิดบังดอก
โดยก็มีสิ่งที่ปิดบังก็คือน้องว่าวเนาะใส่เสื้อบังไว้จักหน่อยนึงให้พี่น้องเอ้ยอ่ายันว่าจะว่ามีแบบว่าอืมความในใจบ่จังซี่นะก็ถือว่าบ่มีเนาะ
แม่แม่นแม่น บ่มี
อืมถ้าไผอยากมาโอ้มาล้มก็ถือว่าบ่ได้มีแนวปิดบังหลายๆคนเนาะ
แม่นถามหยังน้องก็ตอบได้
ก็ อื
ตัวน้องตอบได้หั้นนะ
ม เนาะตอบได้ก็ตอบไปเนาะตัวเราตอบบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยแม่นบ่
แม่น ถ้าส่วนตัวเกินไปก็ตอบบ่ได้
โดยอ่า
โอ๊ยแม่งขี้นากเนาะ
<laughs> อยู่นี่ก็มีห่มแบบอ่าอันแมงนี่เนี่ยมันสิชอบมาอยู่นำมันแบบกอมันอ่าต้นงิ้วเนาะเพราะว่าต้นงิ้วหลายมันอาจจะมีแบบแมงขี้นาคเพื่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าแมงไม้แบบคล้ายๆแมงมี่เนาะ
แม่น แม่น ระวังเด้ผู้ลอยลูกลอยเมียมาแม่ต้นงิ้วเด้ต้นงิ้วเด้
อืม อุ้ย อ๋อ
ต้นงิ้วเด้น่ะ
โดยโดยโอ้เพื่อพี่น้องเอ้ย
น่ะเห็นบ่ต้นงิ้วหนามน่ะ
โดยอ่าถ้าเพิ่นคิดได้คือสิฮู้แหละเนาะ <laughs> เขาอาจสิน้องเพิ่นอาจสิหมายความจังซั่นเพื่อพี่น้องเอ้ยถ้าตัวลูกตัวเมียมาก็คือว่าแหละเนาะ
<laughs> แม่นเด้อ
เออบ่อยากมีต้นงิ้วว่าซั่นซะ
<laughs>
<laughs> โดยอ่าแล้วคือสมมุติว่ามีจะเปิดใจในครั้งนี้เนาะถ้าสมมุติว่ามีแบบคนมักคนฮักเจ้าอยากโอ้อยากลมจังซี่นะ
อือ
แบบอายุคนที่เจ้าจะคุยนำจังซี่มีสเปคบ่หรือว่าจั่งใดบ่นะ
ก็อายุก็คุยได้เบิดขอแค่คุยกันรู้เรื่องจั่งซี้แหมอือ
อื
สเปกก็น้องบ่รู้ว่าน้องมักคนแบบใด
ม
ก็ขอแค่แบบคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันจั่งซี้
อ้าว โอ้บ่ต้องเอาสเปคหลายเนาะ
โดย
แบบเอากันเอง
แม่น
อืมแบบอายุได้ซั่นล่ะ
ก็คุยได้เบิดเดะเอื้อย
คุยได้เบิดบ่
แม่น คุยเรื่อยเรื่อยคุยไปจั่งซี้ศึกษากัน
อืม เดี๋ยวคุยไปจนกว่าจะเจอเนื้อคู่หรือว่าคนที่ถูกใจเราว่าซั่นซะเนาะ
แม่น เพิ่นถูกใจเรา เราถูกใจเพิ่นจั่งซี้แหม
อืม โดยคำว่าสิว่าว่าอายุก็มันก็ยังเว้าให้บ่ได้เนาะ
แม่น
บางทีคนที่เรามักอาจจะอายุใหญ่กว่าหรือว่าน้อยกว่าจั่งซี้เนาะ
โดย
เราก็ยังเว้าให้บ่ได้แม่นบ่
โดย
อืมต้องคุยกันเบิ่ง
แม่น <chuckles>
<laughs> โดยโอ้พี่น้องก็ถือว่าน้องเพิ่นนี่เคยแบบว่าอ่ามีความรักมาก่อนก็คือสิรู้อยู่ดอกเนาะว่าความรักเป็นแบบใดแม่นบ่
แม่น โดย พอรู้แหละเนาะ
<laughs> โดยอันที่ว่าเคยอกหักมานี่สาเหตุแบบว่าเราบ่เข้าใจกันนี่บัดน้องแบบเวลาเราเลิกยากันไปน้องเสียใจโดนบ่
โดย โอ้ ก็ถามว่าเสียใจบ่ก็เสียใจเนาะ
อืม
แต่ถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งก็ เราก็บ่รู้ว่าเขามักเราแท้บ่หั้นนะ
อืมบางทีก็คือว่าแหละเนาะเพราะว่าคนเรามันอยู่นำกันโดนอาจจะเบิดมักกันจังซี้น่ะเนาะ
แม่น
อาจจะเฮ็ดหยังก็แบบคีนหูคีนตาไปหมดนะประมาณนี้น่ะเนาะ
<laughs> เนาะ
อ่าแต่กี้มันก็บ่ติเนาะล่ะเนาะตอนคบหาดูใจกันใหม่ๆแม่นบ่
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าโอ้ยแม้กระทั่งดาวก็สิเอาให้ได้ว่าซั่น <laughs>
<laughs>
เออหากแต่เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่สูงเกินไปให้พี่น้องเอ้ยให้ได้สิ่งที่เฮาเฮ็ดให้ได้เนาะ
แม่น โดย
สิ่งที่เฮาเฮ็ดให้บ่ได้ก็คือเว้าแหละเฮาก็บ่อยากเอื้อมไปไกลคือว่าเนาะนางเนาะ
แม่น
<laughs> โดยโดยอันนี้ก็นั่งอยู่ห่มก็คือว่าแหละน้องเพิ่นก็อาจจะปัดแมงขี้นากอีหยังหรือว่าแมงมี่เนาะให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านแมงมี่เข้าตาเนาะเอ
<laughs> แม่น
อโดยอันนี้อะแม่ก็มานาแม่นบ่
แม่ตอนนี้อยู่งานบุญพู้นเดะ
โอ้ในบ้านมีงานบุญบ่
แม่น
อื
มีงานบุญ
มโดยมื้อนี้เลยบ่
แม่น มื้อนี้
โอ้น้องน้ำฝนสิได้มื้อดินอยู่บ่บ่แลงนี่
ก็พังเบิ่งเดะ
ทางเมืองบ่
ถ้าถ้าว่าทางเอื้อยเพิ่นกับพี่อ้ายเพิ่นเมือก็นอนเฝ้าสวนอยู่นานี่ล่ะ
บ่เอ้าคำว่าพี่อ้ายกับเอื้อยเมื่อเจ้านอนอยู่หน้านอนกับไผ
แม่น ก็แต่ก่อนก็นอนผู้เดียวเนาะ บัดนี้ก็น่าจะนอนกับหลานจั่งซี้แหม
โอ้แต่กี้นอนผู้เดียวน่ะบ่ได้คิดย้านบ่
ย้านก็เฮ็ดแนวใดบ่มีผู้เฝ้าสวนเดะแม่น
บ่เอ้ยเดี๋ยวเพราะว่าอีกอย่างก็หน้าน้องเพิ่นใกล้ห้วยพี่น้องอาจจะมีมือยาวขึ้นมาเด้
<laughs> อุ๊ยเว้าเป็นตาย้านเด้อเจ้า
<laughs> เอ้ ยว่าสัญญาณเด้เนาะเอ้าเว้าบ่แน่เด้เนาะอ่าสิ่งที่เรามองบ่เห็นคือว่าแหละเนาะ
<chuckles> อืม แม่น
เฮาอีกอย่างเราก็เป็นผู้สาวซั่นซะผู้หนึ่งผู้เดียวเราก็บ่กล้านอน
โดย
เนาะถึงสิแม่นไร่แม่นนาเราหรือว่าแม่นเรือนแม่นซานเราก็ตามเนาะเพราะว่าเราก็บ่รู้ใจคนคือว่าแหละ
โดย แม่น
อืมถ้าบ่มีคนอยู่เป็นเพื่อนเราก็บ่อยากอยู่หั้นนะ
แม่นแหละ
อืม
คนได้เที่ยวคุมื้อ เที่ยวตลอด
อืมเที่ยวตลอดบ่
แม่น
โอ้เพราะว่าหน้าน้องนี่เป็นทางผ่านแบบหลายๆคนผ่านไปแม่นบ่
เกือบเบิดบ้านซะ
เอ
เออ
อโดยโดยอันนี้ก็นาเพิ่นก็ใกล้ตีนบ้านตีนเรือนเนาะ
โดย
อาไผสานั่นน่ะ
หลานสาวเออ
โอ้มีหลานชายบ่
แม่น มีหลานสาวหลานชายตอนนี้
อา บ่หลานหลานชายหลานชายนั่นอยู่ไสตอนนี้
น่าจะอยู่เทิงพู้นน่ะ
บ่
แม่น
อ๋อหลานสาวนี่จักปีเด้
สิบสาม
สิบสาม
แม่น
อืมแล้วเจ้าได้จักปี
อีกสี่เดือนก็สิบเก้าปีเต็ม
สิบเก้าปีเนาะโอ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคือน้องน้ำฝนนี่อายุสิสิเข้าสิบเก้าแล้วเนาะอ่าว่าง่ายๆก็สิบเก้าปีซะซะ
แม่น แม่น โดย <chuckles>
<laughs> โดยแล้ววันนี้ก็คืออ่าน้องนี่คืออายุส่ำนี้หากแต่ว่าตอนก่อนน้องสิมีแฟนตอนนั้นอายุจักปีก็
โดย ก็สิบหกอะ
โอ้เพราะว่าตอนนั้นน่ะน้องคบหาดูใจกับอ่าคนที่เลิกหย่ากันไปเนาะ
แม่น โดย
อายุก็ยังน้อย
แม่น
ก็เลยทำให้เราบ่เข้าใจก็เลยได้เลิกหย่ากันเนาะ
โดย
ก็หาก็เลิกวังเกี่ยวข้าวอ่าแล้ววังปีหนึ่งนี้เนาะ
แม่น แม่น
อืมเอ้า
มาซั้นน่ะ
ซื้อมาให้กินบ่กินนอกเบิ่งเนาะน้อยใจเอาบาดหน้าแล้วว่าก็บ่ซื้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยว่าอยากเพราะว่าอัน
เหลืองคือน้ำเยี่ยวงัวน่ะ
ฮะหรือว่าบ่ได้กินบ่เว้าไปโลเลจักละไป
<laughs> หยอก อุ๊ย น้ำแซ่บเนาะเด้อ
เอออาๆให้พี่น้องเอ้ยโห
อืม
เป็นจั่งใด
แซ่บเดะล่ะเอื้อย
หวานแฮง
อุ๊ย หวานกว่าน้ำผึ้งอีก
โอ้ แน่นเด้
คารมเจ้าแหละหวาน
อ่าโอ้ยหยอดอีกคือคือเพิ่นนี่ก็ขาดความหวานเกินนี่ก็เลยซื้อของหวานมาให้เพิ่นนั่นนะ
เออ <chuckles>
เออเนาะโดยอันหมักแตงนี่เป็นหมากเป็นหยังเบิดบ่นางหรือว่าแนวใด
ก็กำลังเริ่มเป็นนี่ล่ะเอื้อย
อืมบ่ใช่ประตูทางเข้าอยู่ทางใด
แม่น พู้นว่ะทางพู้น
ฮะ
ทางพู้นเข้าสวนผักก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาอีกสวนนี้
อ๋อ พาย่างเลาะเบิ่งน่ะก็อยากเห็นเด้ว่าปลูกอ่าน้องปลูกหมักแตงหมักถั่วไปเฮ็ดแบบใด
อ๋อ
หั้นนะเบิ่งข้างเบิ่งหยังมันนี่แบบคล้ายๆกับอ่าเลียนแบบมาจากฝั่งไทยเลย
อ๋อไปเดี๋ยวพาไป
แม่นบ่ เออไปเดี๋ยวพาไปเนาะ อาขออนุญาตเด้อแม่พี่น้องให้น้องน้ำฝนเพิ่นพาไปอันย่างเลาะเบิ่งสวนผักสวนหมักแตงก่อนเนาะ
ทางเข้าก็อยู่ทางพู้นแหละ
อืมทางเข้าไกลบ่
โอ้ไกลเติบเลยล่ะเอื้อย
อา
ทางจะมาพู้นแหละ
แบบปลูกก็ลางอันก็แบบเอาอันข้างกอไม้หรือว่ากอไม้ไผ่เนาะ
แม
เฮ็ด่ข้างมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น
อืม โอ้มีอ่าในนาเจ้าก็มีเครื่องเสียงอยู่บ่นี่ล่ะ
แม่นของพี่อ้าย
โอ้
เอาไว้ห้องคาราโอเกะเด้ยามว่างๆแหน่
เนี่ย แบบเวลาเหงาๆเนาะเปิดเพลงฟังเนาะล่ะเนาะ
แม่น
โอ้พ่อแม่พี่น้องเครื่องเสียงกับป้าแม่นห่มพี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เออ ถือว่าอันนี้มันยังสาหร่าอัดหยังแม่นนี่นะ
โดย อ๋อน้ำสร้าง
น้ำสร้างบ่
น้ำกินน้ำใช้แม่น
โอ้กินอยู่นี่ได้บ่
แม่นกินอยู่นี่แล้วก็ต้มกิน
เออ อ๋อแบบเอาขึ้นมาก็แบบต้มอ่ะบ่
แม่น
อืม
ระวังเหยียบไก่น้อยเด้อ
ป้าไก่น้อยหลายแท้นี่
กำลังเลี้ยง
อุ้ย เนาะแบบลูกแม่เดียวบ่นี่
หลายแม่
อ๋อ
มารวมกัน
อ้าโธ่สวนเพิ่นเฮ็ดแบบ อลังการนี่พี่น้องเอ้ยแบบใหญ่ยาวเลยอ๋อ เอาน้ำใส่หดน้องล่ะ
น้ำห้วยอันที่นี่แหละ
อ๋อน้ำแบบทางห้วยบ่เฮานั่งเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
อืม
โอ้ยขายจั่งใดน้อ
อ้าวบัดนี้
ไม่ ไป
ขายพิษเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> เออ
<laughs> มา
ปลูกผักบัวผักหอมให้พี่น้องเอ้ย
แม่นผักบัวผักหอมผักสลัดอิหยัง
อืมแบบอันนี้ก็ลกไปขายนำอยู่บ่ล่ะ
แม่นแม่เพิ่นลกมือขายตลาดนัด
เออ ขายแต่ละเทื่อได้เท่าไหร่ล่ะ
ก็ถ้าเอาเมือหลายขายดีขายเบิดก็ ประมาณ สองแสนประมาณนี้
อ๋อสองแสนหรือว่าแสนหนึ่งเนาะ
แม่นเพื่อแหละผักเราเนาะ
อืม อืม
มันบ่แม่นอั่นของอย่างอื่นเดะ
อ่า กับอีกอย่างกับผักเดี๋ยวนี้คนก็ปลูกหลายมันก็บ่ค่อยเป็นราคาแน่เนาะ
แม่น
เออปลูกหมักแตงพ่อแม่พี่น้องกำลังเป็นหมากต้นๆเต้นๆมีฮอดต้นหมัก
อันนี้หมักแตงแม่เลาปลูกไว้
อิหยังต้นมะเขือเทศบ่นี่นาง
แม่นแต่ว่าบ้านเราก็เอิ้นหมักเล่นนั่นล่ะ
อืม แม่นอ้า อันไผเฮ็ดข้างนี่นะ
แม่เฮ็ด
ป้าปลูกหมักแตงกำลังออกหมากพ่อแม่พี่น้องอุ้ย พอดีปิดแบบกรอบๆแล้วเนาะนางเนาะ
เอาปิดซิแม่เอ้ย
อุ้ยอย่าว่าของฉันเดี๋ยวคุณแม่ให้ยายยาย
เอานะ
เน ย
แม่เลาบ่อยู่
ไปขโมยแม่ได้ไง
นี่หมากพอดีแซ่บ
นู่น ว้าว
เอ้า เลาบ่เห็นดอกกินโลด
ไหนดูดิ อืม
เอื้อยก็บ่เช็ดแหน่น้อ
ใช้ยา ใช้ยาใช้ปุ๋ยเบื่อตายเลยเนาะ
เว้ยฉีดยาอยู่เดะ ฉีดยาก็คือนม
คือว่าคนอยู่ทางเถียงเขามองเขาแล้วเมื่อกี้เขาว่าไปลักปิ้งมักแตงข่อยแล้วว่าซั่น
<laughs> โอ้ยบ่แม่นเจ้าของพู้นของเพิ่นอยู่พู้
อืม บ่
อีกสวนหนึ่งพู้นน่ะ
อันนี้ของไผฉัน
อันนี้ของแม่
ของแม่บ่
แม่น
โอ้แม่บ่อยู่ลักปิ้งมักแตงแม่บัดนี้
โอ้ยเลาบ่เห็นดอกเลาบ่รู้ดอก
อ่าน้องน้ำฝนเฮ็ดเสร็จแล้วบัดนี้
<laughs> เลาบ่รู้ดอก
<laughs>
กินโลด อันนี้เป็น
อันนี้ หาก็เป็นยังบ่เคยปิดมือขายเทื่อบ่ล่ะ
ยัง มันหาก็เริ่มเป็นหมากเดะ
เอออิหยังอันข้าวหมักทั่วใช่เจ้าคือสารกระแตะคักแท้
เอาเวลามันเป็นหมากมันจะได้แบบเออเป็นหมากหย่อนลงก็เก็บสบายพร้อม
โอ้เวลาย้อนลงน่ะมันสิย้อนลงตามอ่ารูตะนางแม่นบ่
แม่น
เออ
อ่ามาทางพี่ก็เป็นหมากถั่วตั้งค่ะ ข้างร่มแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวหนูสิเอาขึ้น
มักทั่ว <laughs> ไปย่อขึ้นแม่ทับตายแล้วจ้ะ <laughs>
<laughs>
โอ้ยคำว่าย่างเลาะก็บ่เห็นข้าวมักทั่วล่มได้อพี่น้อง
แม่นมันลมเด้
บ่
บางมื้อนี้กับมื้อวานมันลมๆเด้อยู่พี้
อืม
ทุ่งนาเนาะ
อึบได้บ่ย่อได้บ่
โอ้
ใช้มาเอื้อยจับซอย
โอ้ย
อ่า <laughs> โอ้บ่ได้มัดบ่นาง
มัดก็คือว่าก็ขาดเนาะ
อ่านี่บางแน่มันล่มทับเลยเครือมันหย่อเลยเห็นบ่
แม่น
เครือหย่อเลยเดี๋ยวยอดมันหักเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกทางลุ่ม
อ่า โอ้อันโตที่เฮาใส่เครือใส่ตะนางนี่เป็นแบบแบบหมักทั่วข้างเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
เขาว่าเป็นแบบนี้เพิ่นเอิ้นหมักทั่วตั้งแม่นบ่
แม่น มันแบบมันเป็นจั่งซี้เลย มันบ่ขึ้นเทิง
มันบ่ขึ้นสูงแม่นบ่
แม่น อีกเดี๋ยวมันก็เป็นหมากแล้วนี่
อืมอ๋อคือว่าหน้าน้องอ่าน้ำฝนเพิ่นนี่ใกล้ห้วยการปลูกการฝังก็แบบเออสิสะดวกสบายเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าเอื้อยสิไปเบิ่งสวนหมากโมก็ได้แต่ว่าจะเป็นทางพู้นไกลเพราะว่า
โอ้
อันนี้มันเป็นสวนผักแล้วก็สวนหมากถั่วทางพู้นสวนหมากโมทางพู้นในถั่วดินอีกภาคพู้นก็ในถั่วดิน
โอ้หน้าเจ้ามีฟากห้วยไปพูดนำอีกบ่
แม่นมีภาคห้วยไปพู้นอีก
อืมก็เอาแบบว่าให้น้องเลาะซำนี้ก่อนแหละมารอบหน้ารอบในสั่งไปเลาะสวนหลวงหมู่แล้วก็สวนในทุดินเนาะ
โดย โดย โดย
อ่าเพราะว่าเพิ่นนี่สวนหลวงหมู่กับสวนในทุดินเนี่ยเป็นของเอื้อยแม่นบ่
แม่น สวนในถั่วดินนี่ของเอื้อย ส่วนอีกภาคพู้นเป็นอันทางของพ่อแม่
อ่าโดยก็ถือว่าทั้งของแม่ของพ่อของน้องเนาะ
ที่น้องไปปลูกจั่งซี้แหมนะ โดย
ปลูกนำกัน
แม่น
โอ้โดยโดยให้พี่น้องเอ้ยอ่ากับผู้ใดอยากได้มักแตงหรือว่ามักทั่วเมื่อตำเฮ็ดกับข้าวหรือว่าจังใดก็หน้าน้องน้ำผลให้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยินดีต้อนรับว่าซั่น
แม่น ยินดีต้อนรับเลย
สดๆใหม่ๆฮ้อนเนาะ
โดย
เมื่อกี้นี่ก็เพิ่นก็ปิ้นมักแตงให้สาหร่ายชิมกับป้ากรอบคักคักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าแบบสาวโสดแบบผู้แบบอ่ามักธรรมชาติเนาะนางเนาะ
โดย
อ่ามักธรรมชาติแบบการปลูกการพังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้น่ะเฮาต้องใส่หยังแน่ล่ะใส่ปุ๋ยอยู่บ่หรือว่าใส่แต่ขี้ผุฝุ่น
ก็เป็นบางเทื่อ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ย
อืม
ว่ามันใกล้สิเป็นหมากเดะ เราต้องเร่งให้ต้นมันงามเวลามันเป็นหมากออกมาก็เออ
อ๋อ
พอดีมันจืดปุ๋ยพอดี
โดยโดยโดยอ๋อก็แบบทางนั้นก็มักแตงบ่
ทางนั้นก็เป็นหมากแตงแล้วก็หมากถั่วเนาะ ข้ามมาโลดเด้อเอื้อย
อืม ข้ามเลยบ่นี่
แม่นข้ามโลด
โอ้
มันต้นบ่สูงเดะ ข้ามมาเลย
โดยโดย
นี่ก็หมากถั่วค้างคือกัน
อ๋อ
แม่น
หากแต่ยังบ่มีหมากเนาะ
แม่น
โดนบ่เพิ่นสิเป็นหมากนี่
ก็ น่าจะบ่เกินอีกจักสองทิศสามทิศเนี่ยละมั้ง
อื
น่าจะเป็นหมากแบบอันนั้นเลย
ม อืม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 
แต่นี่ก็ใกล้แล้วเริ่มแล้ว
โดย
จักหน่อย
ก็ปลูกที่หนึ่งก็บ่ได้ปลูกหน่อยเนาะปลูกแบบเบิดเวิงทงนาเลยนี่เนาะ
แม่น
ป้าผมพี่น้องเลยอ่าน้องน้ำฝนเพิ่นว่าอันนี้นะจุดนี้นะแบบเป็นจุดของอ่าน้องเพิ่นกับแม่นะกะคำอีกเวิงกว้างๆนั่นน่ะเป็นของเอื้อยของพี่อ้ายพี่น้องเลยหากแต่ว่าเพิ่นสิปลูกขายหั้นนะอืมมีเครื่องหมูนำบ่น้องล่ะ
แม่น <laughs> บ่อนใดว่างก็เหน็บไปเลยอิหยังกะ
โอ้ <laughs> แบบเว้าได้ก็บ่อยากให้ปล่อยว่างเลยนะเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมโอเคพี่น้องเอ้ย
อันทางนี้ก็เป็นหมักแตง
ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติดีเนาะล่ะเนาะ
โดย
อยู่ทงไร่ทงนาอ่าโอเค
โดย
ก็ให้น้องเพิ่นพาเลาะเบิ่งเครื่องแตงสวนหมักแตงพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าปลอดสารพิษได้นี่เนาะแบบบ่ได้ฉีดหืดฉีดยาเนาะล่ะเนาะแบบใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
แม่น จ้ะ
เด้อันว่าขี้ฝุ่นขี้ปุ๋ยเพิ่นกับแม่พี่น้องเอ้ยนี่จะเป็นขี้แกบแบบผสมกับขี้งัวจังซี่นะเนาะล่ะเนาะ
แม่น
ก็เฮาใส่แล้วก็มันสิงามให้พี่น้องเอ้ยแบบบ่ต้องฉีดยา
โดย
แบบธรรมชาติเนาะล่ะเนาะ
โดย
เวลาเฮากินก็แบบปลอดสารพิษแบบบ่ต้องย้านแบบเออกินได้ยันเป็นหันเป็นนี่เนาะ <laughs> อ่าโดยโดย
บ่ได้ฉีดดอกยานะเนี่ยใบมันก็มีแมงไม้แมงหยังมากินนี่นะ
อืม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 โดยอ่ะจังใดก็โอเคเนาะล่ะเนาะมีแต่ขอบใจน้องหลายๆเนาะที่ว่า
โดย
อ่าพาเอื้อยย่างชมบรรยากาศอ่าสวนหมักทั่วหมักแตงของน้องเนาะ
โดย
ก็ถือว่าถ้าไผมักฮักน้องก็ต้องรับอาชีพที่น้องเฮ็ดได้เนาะ <laughs> โดยต้องรับได้หรือว่าชีวิตแบบชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนาะ
แม่น ต้องรับได้ เออ แม่น
อืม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 โอ้เข้าใจได้บัดนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นนี่เป็นคนแบบว่าเออขยันขันแข็งนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยว่าน้องเพิ่นถึงอ่าโตเพิ่นจะน้อยๆหากแต่ความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ได้นี่ได้
โดย <chuckles> <laughs>
<laughs> แบบรู้จักอ่าแบบเออรู้จักแบบปลูกของปลูกของพังเนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็แบบอาชีพหาเงินอีกแบบหนึงแล้วล่ะเนาะ
แม่น อยู่บ้านก็
อื
ปลูกนี่ไว้ซื้อเกลือ
ม
ปลาแดก แป้งนัวหั้นนะ
อืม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 แล้วอันที่ผ่านมาน้องไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดงานจังซั่นล่ะ
ขาย ฟาร์มหมู
เฮ็ดฟาร์มหมูบ่
แม่น
โอ้อยู่จักปีนะ
ก็มันบ่ถึงขั้นว่าอยู่เป็นปีเดะ
อืมอยู่ได้ซะ
แบบไปเดือนสองเดือนแล้วก็มาดำนา ไปแล้วก็มาเกี่ยวข้าวอีกจั่งซี้
อื มโอ้บ่ได้ก็ไปๆมาๆเนาะ
แม่น
โดยอยู่ฟาร์มหมูอยู่แถวใดน้องล่ะ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิโอ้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 ก็ถือว่าฟาร์มหมูนี่ก็แบบคนบ้านเจ้าไปหลายเนาะ
แม่น แม่น
อืมอืมอืมโดยโดยอ่ะจังใดก็อ่าเฮาก็สิถามประมาณแค่นี้เนาะเดี๋ยวถ้าถามไปหลายเดี๋ยวมันสิบ่มีคำถามบัดหน้าให้พี่น้องเอ้ย เออเนาะอันนี้ก็มาโอ้มาร่วมกับอ่าสาวโสดเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าใครสนใจก็โอ้ร่วมหรือว่าทักเข้ามาหาได้เนาะล่ะเนาะ
โดยโดย
เฮาก็พร้อมให้โอกาสจะคุยกันเบิ่งคือว่าแหละเนาะ
แม่นคุยเบิ่ง
โดยโดย อ่ะจังใดก็สิได้กลับแล้วซะน้องหล่ะเด้อ
โดยโดย
เนาะก็ มักแตงเป็นหมากค้าขายอย่างไรก็ขอให้ขายดิบขายดีเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยกลับก่อนเด้อเด้อโดยสำบายดีน้องน้ำฝนโดย
โดย สบายดีโดยบ๊ายบาย
โดยโอเคแพ่พี่น้องเนาะ อ่าเฮาก็พา เอฟ ซี หรือว่า หนุ่มๆเนาะหลายๆคนอาจจะอยากรู้จักสาวโสดเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็เลยพามาโอ้บาลมว่ามาดินสาวโสดเพิ่นเนาะโดย อันนี้ก็เป็น สวนหรือว่าเป็นไร่นา อ่าทางน้องน้ำฝนเองเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดย อันนี้เฮาก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากโอ้อยากล้มหรือว่าอยากจีบน้องเพิ่นเนาะก็โอ้ล้มหรือว่าทักทายเข้ามาได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานความฮักให้เนาะ โดย ว่าจากใดก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อให้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าสไลด์ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะโดยสไลด์ขอมุกขอบใจหลายที่เขามาติดตาม รับชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยปัสสำหรับคลิปนี้สไลด์กล่าวคำว่าสบายดี